Dear My Sweetheart ค่ะทุกคน วันนี้ลูเซียก็จะมารับคำท้าของคุณปู้นะคะ มาฟังกันดีกว่าเนาะว่าเพลงที่ขึ้นต้นด้วยนอหนูของลูเซียจะเป็นเพลงอะไรนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ อืม น้ำตาขาเบ้า เขารักเต็งนะ ได้ยินไหมจ๊ะเขารักเต็งนะ รักเต็งคนเดียว ผู้ชายห่วยห่วยรงรักยิ่งสวยปานรวยขาเรียว พอกันทีดินเนอร์ไข่เจียวเพราะน้องอยากเที่ยวโตเกียวญี่ปุ่น คนต่อไปที่ลูเซียจะขอท้าต่อนะคะ ก็คือคุณแหม่มแหม่มและคุณเมดิต้านั่นเอง ลูเซียจะรอฟังเพลงที่ขึ้นต้นด้วยปอปาของทั้งสองคนนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย <laughs> สู้ๆนะ